สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาหว่านปุ๋ย แปลง ต้นโพนะครับ หรือแปลงหน้าบ้านของผมเองนะครับ ลักษณะข้าวก็ เหมือนที่พวกท่านเห็นนะครับ ก็คือ ผมอยากจะบอกอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ไม่ว่าน้ำเราจะเยอะ สักแค่ไหนเนี่ย ถ้าน้ำมัน ให้มีทั่วนาแล้วกันนะครับ ก็เตรียมตัวใส่ปุ๋ยได้เลยรับท้องนะครับ ไม่ใช่ว่าเรากลัวปุ๋ยจะไป เรากลัวปุ๋ยไปกับน้ำ สำหรับผมอ่ะผมไม่ได้กลัวปุ๋ยไปกับน้ำครับ แต่ผมกลัวว่า เราใส่ไม่ทันมากกว่า เช่นเรามามัวรอให้น้ำมันยุบเนี่ย บางที ถ้าเรารอให้น้ำยุบเนี่ย เราก็ควรจะแก้ปัญหาในการฉีดทางใบแทนนะครับ แต่ถ้าเราไม่รอให้น้ำยุบเนี่ย เหมือนผมอย่างเงี้ยน้ำเยอะนะครับ แต่เราก็จะหว่านแบบเนี้ย นะครับ เพราะว่า ถ้าคนมันเคยทำแล้วอ่ะ มันได้ผลผลิตนะครับ มันก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเรามีประสบการณ์น้ำเยอะๆแล้วเนาะ เนี่ย อย่างที่ท่านเห็นอย่างเงี้ย น้ำมันก็รวบยอดอยู่แล้วนะครับ เหลืออยู่ ท่วมสะดือนะครับ เดี๋ยวท่านก็ดูน้ำแล้วกัน อันนี้ผมยืนอยู่บนหัวคะนาเนาะ เดี๋ยวผมลงไปน้ำก็อยู่ระดับหัวเข่านะครับ ก็จากที่เราเช็คแล้ว ข้าวมันก็อยู่ในระยะต้นกลมนะครับ ก็คือต้นกลมนะ ความหมายนี้ต้นกลมนี่คือไม่ใช่ใบธงนะครับ เราก็จะหว่านหมดเนี่ยนะครับ นาหมดเนี่ยเก้าไร่ถึงสิบไร่เนี่ย เราจะใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณสองลูกเท่านั้นนะครับ สูตรที่ใส่ก็ เป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ ตาม้าบิน ตาม้าบินนะครับ ก็ พยายามเลือกสูตรที่มันมีตัวท้ายติดไปเยอะๆนะครับ เพราะลักษณะเข้าเดือนตุลาแล้วเนี่ย ข้าวมักจะหลุดไหลกันเยอะนะครับ ทำให้ผลผลิตเนี่ย อาจจะ ดูดีนะครับ คุณฟังไม่ผิด ผลผลิตมันอาจจะดูดี แต่จริงๆแล้ว มันได้ขี้รีบเยอะนะครับ ฉะนั้นหลังจากเรา ใส่ปุ๋ยรอบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเตรียมตัวฉีดยานะครับ ต่อเลย เพราะว่าทำไมเราใส่ปุ๋ยแล้วปุ๊บเนี่ย เราต้องฉีดยาตามปั๊บ เพราะว่าที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จ วันนี้ไม่เกินสองวันเราต้องฉีดยา เพราะว่าเรากลัวนะครับ เรากลัวที่ว่าข้าวเนี่ย มันจะกินปุ๋ยทางดิน แล้วก็เกิดให้ ทำให้เกิดใบใหม่หรือว่ายอดใหม่เนี่ยแตกขึ้นมาถูกไหมครับ เมื่อยอดใหม่หรือว่าใบใหม่แตกขึ้นมาเนี่ยไอยอดใหม่ใบใหม่ที่มันกินปุ๋ยแล้วแตกขึ้นมาเนี่ย ข้าวมันจะเป็นใบอ่อนนะครับ ต้นอ่อนใบอ่อน เมื่อต้นอ่อนใบอ่อนปุ๊บ เราฉีดสารเคมีทางใบขึ้นเข้าไปแล้วทางใบเนี่ยมันเป็นกรด หรือว่าเป็นพวกสารเคมีที่มีอันตรายต่อใบข้าวเนี่ย มันอาจจะทำให้ข้าวเนี่ยเกิดโรคเกิดเชื้อราได้ เราถึงได้พยายามจะหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วรีบฉีดยาตามทันทีเพื่อแก้ปัญหา ใบข้าวเป็นโรคนะครับ ลักษณะข้าวที่พวกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็ จากนาที่มันรกวันนั้นท่านจำได้ไหมครับไอ้นาที่มันรกที่ผมบอกว่าต้องตัดหญ้าไปให้งัววันนั้นอ่ะนั่นแหละอันเนี้ยก็คือแปลงเนี้ยมันก็รกเหมือนกันนะครับแต่ตอนเนี้ยมันไม่รกอ่ะมันมีแต่ข้าวแหละ นาแปลงนี้เป็นนาหวานแห้งนะครับไม่ใช่น้ำตมเนาะน้ำตมก็ ก็ท่วมนะครับท่วมท่วมเหมือนกันแบบนี้ทุกแปลงแหละนะครับ แล้วก็อย่างที่ลงคลิปไปนะครับน้ำท่วมท้องยังไงก็ได้ผลผลิตนะครับอย่าไปซีเรียสเพราะว่าเขาเป็นข้าวปีนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยเนี่ยผมก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมนะครับทำให้เห็นด้วยว่าน้ำเยอะๆเนี่ย น้ำท่วมสะดือหรือว่าน้ำ ท่วมเกือบยอดเนี่ย ยังไงมันก็ใส่ปุ๋ยได้นะครับแต่ควรจะเลือกปุ๋ยเป็นชนิดสูตรมากกว่านะครับเพื่อทำให้ต้นข้าวมีความต้านทานแล้วก็แข็งแรงนะครับ การใส่ปุ๋ยที่พวกท่านเห็นอยู่นี่เราก็ใช้การนับก้าวเหมือนกันเนาะเรานับจากริมหัวคะนาไปทั้งหมดแปดถึงเก้านะครับแล้วเราก็ลงเดินหว่าน สาดซ้ายสาดขวานะครับเสร็จแล้วเราก็นับจาก จุดที่เราลงเนี่ยแปด เก้าแล้วก็นับต่อไปอีกประมาณเก้าหรือสิบเก้านะครับ แล้วเราก็ นับจุดที่เรานับไปถึงสิบเก้าเนี่ยคือจุดตกของเม็ดปุ๋ยเราก็เดินต่อไปอีกแปดถึงเก้านะครับเราก็หว่านต่อได้เลยมันจะตรงกันแล้วเสมอกันนะครับ นาแปลงนี้เป็นนาดอนนะครับแต่ฝนมันตกชุกนะครับน้ำท่วมเราก็เลยขังน้ำไว้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับน้ำท่วมท้องก็ดีกว่าไม่มีน้ำนะครับ น้ำท่วมหัวคะนาน้ำไหล ใส่ปุ๋ยไม่ได้ก็ดีกว่าเราไม่ใส่อยู่ดีแหละครับ ก็จงเชื่ออะไรที่เราเคยทำนะครับอย่างผมเนี่ยผมเชื่อในสิ่งที่ผมเคยทำ เชื่อในสิ่งที่ผมเคยเห็น เชื่อในสิ่งที่ผมนั่งดูพวกท่านเนี่ยปฏิบัติมาหลายปีนะครับ และผมก็เป็นพวกที่นั่งจับผิด ผมไม่ได้เป็นพวกที่มานั่งแล้วก็เอออตามพวกท่านผมผมเป็นพวกที่นั่งจับผิด เช่น ผมเห็นพวกท่านทำข้าวแบบนี้ปุ๊บผมจะเป็นพวกจับผิด จับผิดในที่นี้ก็คือว่ามันทำยังไงแล้วมันได้ยังไงผมก็จะจับผิดจุดนั้นว่าท่านพลาดตรงไหนท่านเสียตรงไหนเสร็จแล้วผมก็เอามามิกเอามาแปลงเอามาแต่ง นะครับ จนทุกวันเนี้ย ผมก็มองพวกท่านทำอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนตัวผมผมเปลี่ยนไปไกลแล้วนะครับไปหลายรูปแบบแล้ว ก็คือไปจน พูดได้แล้วนะครับว่ามัน การทำข้าวเนี่ยมันอยู่ที่เราใจเย็นนะครับเราใจเย็นได้แค่ไหนเรานิ่งได้แค่ไหน นิ่งกับใจเย็นที่จะไม่ใส่ นิ่งใจเย็นที่จะดูข้าวรอข้าว นะครับว่าพร้อม ที่จะรับท้องหรือยัง เราจะไม่มองเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านเขาอาจจะดูข้าวเป็นหรืออาจจะดูข้าวไม่เป็นหรืออาจจะใส่ตามๆกันมาเราก็ไม่มีความมั่นใจมั่นคงในตัวเขาอยู่ละ ฉะนั้น เรามาเปลี่ยนอคติการมั่นใจแล้วก็มั่นคงในตัวเองแล้วก็ต้นข้าวของตัวเองจะดีกว่าไหม การที่ ผมบอกท่านว่า พี่ครับ ถ้าข้าวงามแบบนี้อย่าใส่ปุ๋ยนะอ่าผมบอกพวกท่านแบบนั้นจริง แล้วข้าวพวกพี่มันงามแบบผมไหมล่ะถ้ามันงามแบบผมอ่ะก็ไม่ต้องใส่ เออแต่ถ้ามันไม่งามอ่ะข้าวพี่แม่งฟังคลิปผมแล้วแต่ข้าวพี่อ่ะมันแจ้แกนพี่ก็ต้องใส่ และไอสิ่งที่พี่ตั้งคำถามให้ผมแต่ละคำถามเนี่ยพี่เคยเขียนมามั่งไหมว่า น้องข้าวหนูแจ้ข้าวหนูแกน มีรูปส่งมาให้ดูด้วยอย่างเงี้ยถ้าท่านส่งมาแบบเนี้ยผมตอบได้ทันทีแล้วผมก็แนะนำปุ๋ยได้เป๊ะด้วย ดีกว่าท่านมาถามผมว่าพี่ครับ ใส่ปุ๋ยสี่สิบหกยูเรียผสมกับสิบห้า ห้า ยี่สิบได้ไหมครับผมก็ตอบแบบที่ผมเคยใช้ได้ครับ แต่ท่านไม่ได้ส่งรูปข้าวมานี่ว่าใบข้าวมันงามไหมใบข้าวมันแจ้มันแกนไหมเออถ้าใบข้าวมันแจ้แกนเราจะได้บอกว่า เออเราเติมยูเรียเพิ่มได้นะลักษณะข้าวแบบนี้ แล้วก็ไปแหวกดูต้นหน่อยนะว่ามีเพี้ยไหมเออเราก็จะแนะนำประมาณนี้ แต่อันนี้ท่านไม่ส่งอะไรมาเลยท่านเออเองให้ผมเออเองตามท่านอย่างเดียวอะ อย่างเช่น ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยเราใส่เพราะเราอยากจะเร่งต้นที่แจ้แคะแกนอ่ะถูกไหมครับหนึ่งตัวอ่ะก็ถูกไง และไอตัวสิบห้า ห้า ยี่สิบเนี่ยเราใส่ไปทำไม ก็เราใส่ไปเพราะว่าเรากลัวข้าวมันไหลเราถึงได้ใส่สิบห้า ห้า ยี่สิบเพื่อให้มันไปชะลอยูเรียหรือว่าชะลอเม็ดฝนชะลอในเดือนตุลาเนี่ย ไม่ให้มันไหล และในเดือนตุลาเนี่ยมักจะตายกันทุกเจ้านะครับก็คือ ประมาณปลายปลายตุลาเนี่ยถ้าข้าวใคร ยาวจัดเขียวจัดงามจัดล้มแน่นอนนะครับล้มไม่เหลือ หรืออาจจะล้มไปแล้วก็ได้ตอนนี้จากที่ผมพูดในคลิปอยู่เนี่ยเนาะ ก็คงจะเข้าใจนะครับว่าลักษณะที่ท่านเห็นเนี่ย การใส่ปุ๋ยรอบแรกเราเราก็ใส่ไปสองลูกนะครับข้าวมีลักษณะใบงอใบโค้งแต่ตอนนี้ใบมันตั้งแล้ว ข้าวมันเปลี่ยนสีข้าวมันเริ่มจะสลัดใบ ความหมายของการสลัดใบก็คือข้าวมันเริ่มจะสลัดใบเขียวเป็นใบตอง เนื่องจากใบตองใบเหลืองหรือว่าใบที่มันมีอาการซีดเซียวเนี่ยคือข้าวกำลังสร้างเมล็ดอ่อน ซึ่งใช้พลังงานเยอะ ฉะนั้นเราควรจะฉีดทางใบไง นะครับ ส่วนทางดินเนี่ย เราใส่เนี่ยเราใส่เพื่อเราป้องกันไม่ให้ข้าวเนี่ย มันขาดธาตุสารอาหารนะครับเราถึงได้ใส่ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน